ก็ขอยืนนมึงเด้ยบ่ฮะขอยืนนกูอืมนั่งก่อนเ่พ่อแม่มึงฮู้เราบอกว่ามึงเก็บเครื่องเอามาหากูนี่บูฮู้มึงอย่าบอกเราได้แล้วเป็นอย่างพ่อแม่ังจังไห้เราหันตั้งมาไห้เพราะไปมึงกับไ่เข้าใจดอกบ่แม่นดอกพ่อแม่เป็นคนมีเหตุผลอันไหนบ่เป็นตาไห้เพื่อนกับบ่าไห้มงง่ายๆดอก ทานุงบอกว่าพนหาย้อนอย่างกูก็จิบว่ให้มึงยุ่นนาำกูขอเงินลับไปซื้อแพนเกมแล้วก็บอกว่ากูมีหลายแล้วเออก็ไม่ความรลองนะบอแพนเกมมึงบอายมึงชี้จักซื้อไปเสียเงินให้ยังเอ้าแต่เราเล่นเบื่อแล้วเนาะก็อยากซื้อตัวใหม่ตัวเออกูบอกอย่างมึงละกูขอถามมึงย่างนึ่งดูถามอย่างมึงคิดดีแล้ววะสิมายุ่นนาำกูมันไพนหนึ่งเข้าให้มึงกินเต่ละมือมันไพแต่งกินให้มึงกินเต่ละมือมันไพนซื้อทรงเสือให้มึง เงินไทยหาเงินให้มึงใจเงินไทยส่งมึงไปเหียนมึงหญ่มาเห่งทุกมือนี้ก็ย้อนพ่อย้อนแม่มึงคันมึงสิหนีย้อนเรื่องซ้ำนี้มึงบ่อีตนพ่อในบ่อที่แม่มึงบ่เอาเงินให้มึงไปซื้อแฟนเกมแล้วบ่อยากให้มึงเล่นเกมหลายอยากให้มึงต้องใจเหียนหนังสือมึงเห็นายนี้ก็บ่ฮึขอเงินเพื่อนบ่ได้แล้วเครียดแล้วก็หนีคนคิดเห็นใจพ่อแม่แน่ฟังเหตุผลพ่อแน่อย่าเอาใจตัวเองหลายและมึงได้กูย่นนำบ่ีิ บอกกูบอกให้มึงอยู่คือว่าเด้ขออยู่แล้วก็บ,บอกให้อยู่บ่แม่กูบอ่อยอยากให้มึงอยู่กูบ่อยอยากให้มึงเห็นนิสัยแบบนี้มึงเห็นเธอหนึ่งแลว้วมึงที่เคยเธอหน้ามึงเี็ดอีกกูว่าทางที่ดีมึงกลับไปเหงือนไปขอโทษพ่อแม่มึงซะเสื้อกูเสียวอืออือ